ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่ศูนย์เพาะชำกล้าไม้อำเภอเสลภูมินะครับ เนี่ยเจ้าหน้าที่เพิ่นกำลังสิเพาะชำอยู่นะครับ มีเพื่อนๆถามมาว่า อยากได้ต้นไอ้กล้าไม้ฟรีนะครับ คือเขาต้องมาลงทะเบียนนะครับ อยู่ที่ศูนย์เพาะชำนะครับ หม่องผมอยู่นี่ก็คืออำเภอเสลภูมินะครับ แต่จังหวัดอื่นๆน่ะก็ลงของแต่ละจังหวัดลงจังหวัดไผจังหวัดมันนะครับ แต่ของร้อยเอ็ดนี่มีอยู่เสลภูมินะครับ เนี่ย อันนี้เป็นกล้าไม้พยุงนะครับ นี่นะครับ มีไม้พยุงแล้วก็มีต้นสักนะครับ ต้นสักแล้วก็ต้นมะค่าโมงนะครับ นี่ครับต้นมะค่าโมงแล้วก็ ต้นขนุนก็มีนะครับมะฮอกกานี มีหลายอย่างเลยครับ เดี๋ยวนะครับ ผมพาไปเบิ่งอีก นี่นะครับ อันนี้ต้นสักนะครับยังต้นน้อยๆอยู่ครับ เมื่อกี้นี่ผมได้สอบถามหัวหน้าเพิ่นแล้วนะครับ เพิ่นบอกว่าเดือนมิถุนายนนะครับ ประมาณเดือนมิถุนาลงทะเบียนนะครับ เพราะว่ากล้าไม้มันยังต้นน้อยอยู่ เดือนกรกฎาสิงหาพุ่นละครับ จนจังสีแจกได้นะครับ อันนี้เพิ่นก็สิเลี้ยงไว้ก่อน มีต้นมะค่าโมง มีหลายนะครับ นี่เป็นเบี้ยน้อยๆอยู่ก็มีนะครับ เพราะว่ามันบ่ทันได้ใหญ่นะครับให้เพิ่นเลี้ยงก่อนนี่มะค่าโมงนะครับ เป็นไม้เนื้อดีครับ มีกฐินณรงค์ มีหลายอย่างนะครับเขาจะเอาหยังก็ต้องมาลงทะเบียนไว้นะครับ นะครับเพื่อนๆเขาอยากได้ต้นไม้แบบใดเขาก็มาลงทะเบียนไว้นะครับ อยากได้พยุงอยากได้ต้นสักทอง หรือว่า มะค่าโมงนะครับก็มาลงทะเบียนไว้แล้วก็เขาจะเอาจักต้นจักต้นแล้วก็เจ้าหน้าที่เพิ่นก็สิคัดสรรให้นะครับ คือจัดสรรให้แบบว่า สิได้คนละจักต้นนะครับเขาต้องลงไว้ก่อนถ้าคนหลายก็สิได้หน่อยนะครับ ถ้าคนหน่อยก็ได้หลายครับ นี่นะครับ เฮาสิเตรียมมีหยังแหน่ที่ครับก็คือเอกสารสิทธิ์นะครับสปกสค1โฉนดที่ดินแล้วก็ เป็นนส3ได้หมดเลยนะครับ เพราะว่า เพิ่นต้องเบิ่งว่าเฮามีเอกสารสิทธิ์หยังไปปลูกหม่องใดนะครับ เพิ่นก็สิอาจสิตามเบิ่ง ต้องลงทะเบียนก่อนนะครับ ว่าเฮาสิเอาอีหยังแหน่ เอาไม้หยังแหน่มาลงทะเบียนไว้ แล้วก็ ประมาณเดือนพฤษภานะครับ พฤษภา มิถุนาก็พุธกรกฎาคมแล้วมันจึงสิแจกได้ เพราะว่าต้นไม้ยังต้นน้อยอยู่ครับ ต้นไม้ยังต้นน้อยอยู่นะครับ เพิ่นกำลัง ใส่ถุงใส่หยัง ดูแลรดน้ำไว้ให้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ต้นไม้ยังต้นน้อยอยู่ ต้นยูคาก็มีนะครับ แต่ว่ายูคายังต้นน้อยอยู่ เพิ่นเพิ่ง ลงถุงนะครับ นี่ครับ ยังต้นน้อยๆก็มีแล้วครับ เพิ่งลงถุงก็มีครับ กฐินณรงค์นะครับ เมื่อกี้ผมถาม เจ้าหน้าที่เพิ่นนะครับ ว่าเพิ่นบอกว่า ลงจังหวัดไผจังหวัดมันนะครับ แต่ละจังหวัดก็สิมีของแต่ละจังหวัดนะครับ อันนี้ของร้อยเอ็ดนี่มีอยู่ตรงเสลภูมินะครับ อยู่ที่อื่นมีอีกผมก็บ่ทราบนะครับ แต่ผมรู้ที่ว่าผมอยู่อำเภอเสลภูมินะครับ ผมก็เลยรู้ เพิ่นแจกฟรีนะครับ เตรียมเอกสารสิทธิ์ มีบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็มาลงทะเบียนว่าเขาจะเอาต้นไม้อีหยัง เอาแบบใด ต้นอีหยังแน่ครับ เอาจักต้น เพิ่นก็สิได้ จัดสรรให้นะครับ ครับ แปลงนี้ก็จะเป็น ยางนานะครับ มียางนา แล้วก็มีพะยุงนะครับ พะยุงนี่จะเยอะนะครับ พะยุงนี่เยอะเลย นี่นะครับ ต้นไม้มันยังต้นน้อยอยู่นะครับ นี่นะครับ ต้นตะเคียนทองนะครับ เพื่อนๆ ตะเคียนทอง นี่นะครับ ต้นตะเคียนทองครับ นี่ต้นยางนาครับ ต้นใหญ่นี่มีหน่วยงานเพิ่นจองแล้วบ่ครับนี่ <laughs> สำหรับหน่วยงานเนาะครับนี่แม่นบ่ จังเหลือกว่าหมู่อยู่นี่ ถ้าต้นใหญ่นี่ท่านเนาะ ครับ นี่ต้นยางนะครับ ต้นยางนาต้นตะเคียนทองครับ แต่พวก <laughs> แต่ที่ต้นใหญ่นี่เพิ่นจองหมดแล้วนะครับ เป็นหน่วยงานของราชการจองไว้แล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งต้นใหญ่นะครับ ครับ เพื่อนๆนี่ ต้นตะเคียนทองครับ ที่อยู่ใน พื้นที่ของ ศูนย์เพาะชำกล้าไม้เสลภูมินะครับ ต้นพยุงหลายเลยนะครับต้นพยุงอยู่ในป่านี่หลายเลยครับ นี่นะครับ นี่นะครับเป็น ยางนาครับ ต้นขนาดนี้พร้อมที่ปลูกได้แล้วล่ะครับนี่ นะครับ อันนี้เป็นยางนานะครับ อันนี้พยุงครับ แถวนี้พยุง นี่ครับพยุงนะครับ แถวนี้พยุง ตะเคียนทองครับ ตะเคียนนี่หลายนะครับ ยางนานี่ก็หลายอยู่ครับ ยางนาก็หลาย พยุงก็หลายอันนี้สักทอง ต้นสักทองยังหน่อยอยู่ครับ ยังหน่อยๆก็มี เนี่ยนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการก็เตรียมเอกสารสิทธิ์นะครับเอกสารสิทธิ์ โฉนดที่ดินที่ผมบอกไว้แล้วเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ มาลงทะเบียนไว้ว่าเขาจะเอาจักต้นจักต้นนะครับ มีอย่างแน่เพิ่นก็สิคัดสรรให้ครับแบ่งปันกันไปได้ทุกคนแหละครับ นะครับ ที่เพื่อนๆถามเข้ามานะครับนี่สำหรับอยู่เสลภูมิแจกกล้าไม้ฟรีนะครับ แต่ต้องลงทะเบียนนะครับเพื่อนๆ นะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งต้นใหญ่ที่อยู่ในศูนย์ เพาะชำกล้าไม้นะครับมีพยุงมี ตะเคียนทอง ต้นไม้เพิ่นหลายนะครับอยู่ในศูนย์เพาะชำ ครับ นี่ทั้งหลังผมนี่คือป่าพยุงเลยนะครับ ป่าพยุงครับ หลายหลายร้อยต้นนะครับ เป็นของกรมป่าไม้ของเสลภูมินะครับ ผมสิพาเพื่อนๆเขาไปเบิ่งว่า มันหลายขนาดไหนนะครับแต่ว่าผมบ่ได้เข้าไปลึกนะครับ ผมขออนุญาตเจ้าหน้าที่เพิ่นแล้วผมสิบ่เข้าลึก ผมก็สิให้เพื่อนๆเบิ่งแค่นี้แหละว่า เป็นตะปลูกว่าครับไม้พยุงครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับ นี่นะเพื่อนๆ พยุงทั้งนั้นเลยนะครับนี่ นะครับ นี่ครับ ต้นพยุงนะครับ เป็นป่าพยุงหลายร้อยไร่นะครับ แล้วก็เพิ่นก็เอาเมล็ดมาเพาะชำให้ไทบ้านไปปลูก นี่ครับ มีประดู่มีพยุงนะครับ แต่ว่าต้นยางบ่ค่อยมีนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ ต้นพยุงทั้งนั้นเลยนะครับ เพื่อนๆ นี่เบิ่งเอา นี่นะครับ เพื่อน ต้นพยุงนะครับ นี่นะเพื่อนๆ พยุงครับ เป็นหลายหลายร้อยต้นนะครับเพื่อนๆ พยุงทั้งนั้นเลยนะครับ นี่นะครับ พยุงทั้งนั้นนะครับ ที่เห็นอยู่นี่ นี่เพื่อนๆ ข้างในยังมีอีกหลายนะครับ ผมไม่ได้เข้าไปข้างในนะครับ ผมเอาให้เพื่อนๆเบิ่งแค่นี้นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ เมื่อกี้ผมให้ไปเบิ่งแล้วนะครับ ป่าใหญ่ผมเข้าเลิกบ่ได้ เพราะว่าขออนุญาตเพิ่นได้ ขอถ่ายเพิ่นส่ำนั้น เจ๊ครับ มาเอาหาต้นไม้หยังไปปลูกครับ
อ๋อ ว่าสิมาเบิ่งพะยูงกับไม้ดู่ล่ะค่ะ
อ๋อ ดีดีครับ อันใดก็ดีครับ ปลูกโลดครับ เพราะว่าปลูกไว้ให้ลูกให้หลานเฮา เทื่อมันสิใหญ่ ซุมื้อนี่เขาแฮ่งไปกรุงเทพฯ เขากลับมา เขาก็สิได้เห็นต้นไม้ตัว เหล็กกะแพงครับช่วงนี้ ต้นสักทองว่าอยากได้บ่ครับ
อยากได้อยู่ค่ะ สิดูแลยากหรือเปล่า
บ่ยากครับ ไม้ป่าปลูกง่ายครับ แต่หดน้ำได้แฮ่งดี นี่ครับ เพิ่นก็มาหาเบิ่งต้นไม้นะครับ เพิ่นสิปลูกไว้ให้ลูกให้หลานเพิ่น ซุมื้อนี้เด็กน้อยเขาก็บ่ค่อยมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาครับ เขาก็ปลูกถิ่มไว้ให้เขานั่นละ นะครับผม มีเพื่อนๆสอบถามเข้ามานะครับ ว่ารับต้นกล้าไม้ฟรีได้ที่ไหนนะครับคืออยู่ร้อยเอ็ดก็คืออำเภอเสลภูมินะครับ เนี่ย เตรียมเอกสารสิทธิ์มาลงทะเบียนนะครับ เพิ่นสิเริ่มลงทะเบียน ประมาณเดือน มิถุนาครับ เดือนพฤษภามิถุนากับผู้ใดคนนี้ก็แวะเข้ามาถามก่อนนะครับ หัวหน้าเพิ่นว่าอยู่ประมาณนั้นนะครับ คลิปนี้ภูผาบ่าวเสลภูมิกะ ขอลาเพื่อนๆครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ